อัครมหามหาเสนาบดีเตโชสีแหบหุนหุนได้ประกาศกร้าวถึงประเทศไทยว่าประเทศเขมรของเรานั้นมีอาวุธลับอย่างมากมายแล้วหนึ่งในอาวุธลับนั่นก็คืออาวุธที่สามารถยิงจากประเทศกัมพูชาไปตกถึงกรุงเทพได้เลยอะนะ
ตุย
อะไรติดคอเพ่
กลางติดคอ
แต่เราไม่อยากทำอย่างนั้นเพราะประเทศเขมรของเรานั้นรักสงบและไม่ลุกลานประเทศใดก่อนนั่นเอง
เอ่อช่วงนี้ซุปเปอร์สี่แหบหุนหุนเข้าขาดยาหรือไงวะรู้สึกช่วงนี้จะเพอเจอยังไงก็ไม่รู้
ธรรมดาเพ่น่าจะเป็นไวทองมั้งนี่ ต่อมาเราคนเขมรก็ทำรูป เอ ไอ เพื่อสร้างความฝันให้เป็นความจริงช่วยสานฝันให้กับผู้นำประเทศของพวกเขากับขีปนาวุธลูกแรกในประเทศกัมพูชาหมายเลขโครงการทำขีปนาวุธคือหุ่นตองหนึ่ง กับรถยิงขีปนาวุธอีกมากมายในที่สุดความฝันของพวกเขานั้นก็เริ่มจะกลายเป็นความจริงขึ้นมาและในวันนี้เราก็ทำสำเร็จกับขีปนาวุธหุ่นตองหนึ่ง เป็นขีปนาวุธในโลกจินตนาการของเขมรเราและวันนี้เราจะทดสอบขีปนาวุธหุ่นตองหนึ่งจากฐานยิงในพนมเปญไปยังกรุงเทพมหานครและนี่คือการทดสอบยิงในโลกจินตนาการแล้วเราจะพาทุกท่านนั้นไปดูในโลกความเป็นจริงของพวกเขากันครับว่าขีปนาวุธเขมรนั้นจะเป็นอย่างไร นับถอยหลังโครงการขีปนาวุธหุ่นตองหนึ่ง สาม สอง หนึ่งไปได้การปล่อยขีปนาวุธแห่งชนชาติเขมรเมียงพระเสร็จสิ้นเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปเราจะดูขีปนาวุธของเราบนอากาศกันครับ
เออเมื่อตึบสักขนาดนี้ขีปนาวุธเขมรเข้าอยู่ตรงไหนวะนะ
นั่นไงเพ่
แม่ไอ้ซ่องมึงก็ตาดีจังเลยเนาะกูยังมองไม่เห็นเลย
พี่เหมียวไม่เห็นจริงๆเหรอเพ่
ไหนวะ
ตรงนั้นไงเพ่
เออนี่คือขีปนาวุธเขมรล่ะ
ใช่เพ่
เออหน้าตาทำไมมันดูคุ้นๆวะ
การทดสอบขีปนาวุธหุ่นต้องหนึ่งปกติปกติสามารถเร่งความเร็วในอากาศได้ปกติเปิดขั้นตอนต่อไป music music เปิด music เสร็จสิ้นเสร็จสิ้น
អំណាច
เออ นี่มันเพลงสี่กุมารหุ่นหุ่นนี่แว่
ใช่แล้วเพ่เปิดให้คุณหุ่นฟังระหว่างเดินทางไปกรุงเทพนี่
แม่มันช่างดูปยอซะจริงๆ เฮ้อชีวิตกูต้องมานั่งดูอะไรวะเนี่ย จะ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 
แจ้งเตือนแจ้งเตือน ขีปนาวุธหุ่นต้องหนึ่งจะเข้าชายแดนประเทศไทยจะเข้าชายแดนประเทศไทยเตรียมตัวเตรียมตัว
เฮ้ยกูต้องดูอะไรแบบนี้เหรอวะในชีวิต
ปล่อยให้คนภาคมันทำแต่เพ่มันไม่มีอะไรจะทำแล้วนี่ ด่านตรวจคนเข้าเมืองสพอเทวดาแห่งประเทศไทย
เดี๋ยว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 หยุดก่อนจะไปไหนเนี่ย
จะไปประเทศไทยครับ
พูดว่าอะไรนะฟังไม่รู้เรื่องเลยปิดเพลงก่อนดิ
ได้ครับ
ปิดเพลงแล้วก็ดับเครื่องยนต์ด้วย
ได้ครับ
กลางค่ำกลางคืนจะไปไหนเนี่ย
ไปถล่มกรุงเทพครับ
ฮะว่าไงนะ
ไปเที่ยวกรุงเทพครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นขอตรวจพาสปอร์ตหน่อย
ไม่มีครับ
ฮะไม่มีพาสปอร์ตถ้าไม่มีพาสปอร์ตแล้วจะเข้าประเทศไทยได้ยังไง ไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยเด้
นี่ครับ
และเอ็งชื่ออะไรมาจากเด้าแดนใด
ชื่อหุ่นหุ่นครับ
ไหนไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยเด้
อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์
โอเคคุณเข้าประเทศไทยไม่ได้นะคุณไม่มีพาสปอร์ตแล้วคุณก็ขับปลัดขิกเร็วฝ่ากฎหมายกำหนดด้วยนะ
นี่มันขีปนาวุธผมครับ
เออนั่นแหละปลัดขิกนั่นแหละ แล้วผมก็ต้องปรับคุณด้วยนะข้อหาขับปลัดขิกโดยไม่ใส่หมวกกันน็อกกันนะอันนี้ปรับเต็มอัตราเลย สองพัน บาทนะ
ฮะ
ข้อหาที่สองเปิดเพลงเสียงดังนะสร้างความรำคาญให้กับเทวดาในประเทศไทยอันนี้ปรับร้อยเดียวพอ
ขอบคุณครับ
แต่เพลงที่เปิดนั้นมันเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะไปก๊อปเพลงสี่กุมารของประเทศไทยอันนี้ปรับสิบล้านบาทเลยนะ
ด้วยครับ
จะจ่ายเงินหรือว่าไปเข้าคุก
ไม่มีเงินครับ
ป่ะถ้าอย่างนั้นไปเข้าซังเตไปเฮ้ย ประกาศประกาศขีปนาวุธข้ามอบตหุ่นต้องหนึ่งโดนทางการของประเทศไทยนั้นสกัดตั้งแต่ชายแดนแล้วนะภารกิจล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลว
เฮ้อเก่งจริงๆในโลกจินตนาการเนี่ยเบ๊เบอ
ข่าวต่อมาทางเจ้าหน้าที่ชายแดนประเทศเขมรได้ไปเจรจากับเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือเจ๊คนนี้นะที่โดนเจ้าหน้าที่ชายแดนของประเทศไทยนั้นจับตัวไปโดยคนเขมรก็พูดประมาณว่าคนเขมรของเราคนนี้โดนเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยนั้นกลั่นแกล้งโดยการจับตัวเอาไปขังนะโดยความเป็นจริงแล้วการที่เจ้าหน้าที่ของประเทศไทยนั้นจับเจ๊คนนี้ไปขังนั่นก็คือ เจ๊คนนี้ตีเนียนข้ามประเทศกัมพูชานะแล้วก็ไม่มีพาสปอร์ตไม่มีใบอะไรทั้งสิ้นที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็การลักลอบขอทานในประเทศไทยอีกนะความผิดเจ๊คนนี้เยอะแยะสักขนาดนี้จะให้เจ้าหน้าที่ของประเทศไทยนั้นเอาเจ๊คนนี้ขึ้นหิ้งบูชาบูชาน้ำแดงหรือไงบ้าบอจริงเชียว
เออเจ๊คนนี้หน้าตาคุ้นๆฮะเขาใช้คนเดียวกันกับเจ๊คนนี้หรือเปล่าวะ
คนไหนเพ่
นี่เลย
อยากกลับบ้านเรา แค่อยากกลับบ้านเราเนี่ย มาก็อยากกลับ มามานอนนี่มานอนตรงไหน ไม่นอนตรงนี้ใช่ไหมโอเคมานอนได้ อยากเราอยากกลับบ้านเนี่ยมันผิดตรงไหน กี่วันให้นอนกี่วัน
อยากกลับบ้านนะพิษตรงไหนตอนแรกอย่างห้าวดุดันไม่เกรงใจใครพอตอนนี้เงียบเป็นเขมรง่อยเลยนะมึง แล้วพอกลับประเทศเขมรไปแล้วอยากกลับมาขอทานในประเทศไทยอีกนะมึง
ต่อมาเจ๊คนนี้ก็บอกประมาณว่าถ้าสถานการณ์ของประเทศไทยและกัมพูชานั้นสงบเมื่อไหร่เขาก็ขอกลับไปทำงานที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะบ้าบอจริงเชียว
เฮ้อเขมรจริงๆ
แล้วช่วงนี้สถานการณ์ตามชายแดนไทยเขมรนั้นเหล่าแรงงานเขมรที่ทำงานในประเทศไทยก็แห่กันกลับบ้านใหญ่เลยนะเพราะว่าพวกเขานั้นรู้สึกไม่ปลอดภัยในประเทศไทยนั่นเองและก็การที่พวกเขานั้นกลับประเทศเขมรเขาก็ได้สวัสดิการมากมายเลยนะตั้งแต่ได้ข้าวห้ากิโลมาม่าปลากระป๋องไข่ไก่แล้วก็พักหนี้สินของครอบครัวตัวเอง หนึ่งถึงสอง เดือนเลยสวัสดิการดีๆสักขนาดนี้มันก็ทำให้แรงงานเขมรที่ทำงานในประเทศไทยนั้นอดใจไม่ไหวที่จะกลับบ้านเกิดเมืองนอนนะนะ
เออเออเออหัดกลับบ้านกลับเมืองเองบ้างก็ดีเหมือนกันนะเห็นชอบบอกกับคนไทยว่าถ้าขาดแรงงานเขมรไปตึกรามบ้านช่องงานการในประเทศไทยล่มจมแน่นอนเพราะคนส่วนใหญ่ที่รับจ้างทำงานในประเทศไทยนั้นก็คนเขมรทั้งนั้นที่ประเทศไทยเจริญถึงทุกวันนี้เพราะแรงงานเขมรทั้งนั้น แล้วพวกคนเมืองลองไปทำงานที่บ้านเองดูบ้างเราก็เอาฝีมือแรงงานไปพัฒนาบ้านเมืองเขมรให้มันเจริญเจริญขึ้นมาบ้างเด้อตู่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำให้ประเทศชาติของเขาเจริญได้สักแค่ไหนกันเชียวเบ้อเบ้อ
ล่าสุดนี้เห็นกรมแรงงานเขมรเขาจะจ้างคนเขมรไปทำงานในประเทศเพ่
ให้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่วะ
ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเพ่ต่อเดือนนี่
เออดีแล้วทำงานที่นั่นไปแล้วแหละจะได้เจริญเจริญ
แต่พวกแรงงานเขมรที่กลับประเทศไปเขาก็บอกว่าถ้าสถานการณ์ตามชายแดนไทยเขมรสงบเหมือนเดิมนี่เขาก็แห่กันมาทำงานในประเทศไทยเหมือนเดิมเพ่
โกย ท่านใดที่ลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเด้อ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ มี โป